อาณาจักรเทวมาร ภาคหนึ่ง ดินแดนแห่งสวรรค์บนพิภพมนุษย์ เรื่องราวมิตรภาพ ความรัก บุญคุณ ความแค้น บนดินแดนแห่งสวรรค์บนพิภพมนุษย์ แชงกรีล่า บทที่สาม หน้าที่และความรัก ในยามนั้น ที่ไกลตาได้มีอาชาอีกหลายสิบตัวห่อตะบึงมาสมทบ ที่แท้กระบี่ผ่านนภาได้ไล่ล่ามาถึงแล้ว ไม่หนำซ้ำยังมีราชบริเวณคนจกหลงจีนนักพรตฆราวาสจำนวนหลายสิบคนทะยานเร่งรุดมุ่งหน้ามา พริบตาโอบล้อมทั้งหมดไว้ยังกึ่งกลาง พวกทั้งปวง ล้วนแล้วแต่มียอดฝีมือชาวยุทธจักร ต่างพกพาอาวุธมาเต็มอัตรา แต่ทว่ายามกระทันหันยังไม่ทราบสถานการณ์ชัด จึงยังไม่กล้าบุกเข้ามาภายใน ยืนหยัดคุมเชิงที่นอกวงส่งเสียงทักทายกันแล้วต่างก็เพ่งตามองที่ลิ้วชอเนียมและนงคลานโปรยบุปผาเป็นจุดเดียว พอผ่านไปได้สักครู่หนึ่ง แลเห็นจอมกระบี่ทรงธรรมแห่งแคว้นจวกลิ้วชอเนียมกับนงครานโปรยบุปผาสนทนามีความประหลาดพิกล ไม่ได้มีท่าทีจะประมือกันเลย ในหมู่ชาวยุทธจักรจึงมีผู้คนอยู่มิน้อย ที่ยากจะสะกดข่มกลั้นไว้ได้ ในจำนวนนั้นมีชายชราอ้วนเตี้ยอายุประมาณหกสิบผู้หนึ่งก้าวออกไปอย่างเชื่องช้าโอหัง ยากที่จะซ่อนประกายอันอำมหิตโหดเหี้ยมชั่วร้ายได้ ชี้ปลายกระบี่ในมือของมันไปยังกึ่งกลางวงพลางกล่าวด้วยท่าทีลิงโลดลำพองจนเห็นได้ชัด นั่นไม่ใช่นงครานโปรยบุปผาบริวารคนสนิทของจอมเทวมาราธิราชดอกหรือ บางทีนางจะยังทราบเบาะแสของสิ่งของนั้น วาจาของมันยามกล่าวถึงสิ่งของนั้น ยังไม่ทันที่จะจบความเลย ในหมู่ชาวยุทธจักรพอได้ยิน พลันบังเกิดกระแสความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นมาในบัดดล ทันใด บังเกิดซุ้มเสียงตะโกนก้องดังกระหึ่มจนอื้ออึง คล้ากุมนางมารแห่งอาณาจักรเทวมารมาเค้นถามความจริงเถิด พร้อมกันนั้นมีเสียงสรรเสริญพระพุทธคุณดังขึ้นอย่างแตกตื่นตระหนก โอมณีตสะประสบทั้งหลายโปรดอย่าเพิ่งวู่วาม หากแต่การร้องห้ามปรามของเหล่าหลวงจีนนั้นมิทันแล้ว ในซุ้มเสียงเซ็งแซ่สับสน เงาร่างนับสิบสายท้าโถมเข้าใส่ใจกลางวง ฟาดฟันดาบกระบี่เข้ามาเป็นจุดเดียวดุจร่างแหคลี่กรุงหาสนใจใยดีต่อจอมกระบี่ทรงธรรมแห่งแคว้นจวกที่อยู่ภายในนั้นด้วยไม่ แม้แต่กระบี่ผ่านนภาก็ยังได้ทะยานร่างโหมปราดเข้าไปดุจปักษา กระบวนท่าร่างและเพลงกระบี่ของมัน นับว่ารวดเร็วยิ่งกว่าประกายสายฟ้า ไม่ทราบเริ่มลงมือตั้งแต่เมื่อใด หากแต่ได้บรรลุถึงก่อนผู้อื่นทั้งปวง กระบี่ในมือแทงจู่โจมใส่นงครานโปรยบุปผาอย่างเกรี้ยวกราดอำมหิต ในเวลานั้น พวกนักศึกษาชุดเขียวทั้งสามอยู่ในตำแหน่งที่สามารถสะบัดกระบี่ออกช่วยเหลือต้านทานรับไว้ได้ หากแต่เมื่อครู่พวกมันได้รับคำสั่งจากผู้ประมุขไม่ให้เคลื่อนไหวอย่างใด ยามนี้ถึงกับมีความเชื่อฟังยิ่งนัก ไม่ได้ขยับเขยื้อนกายสักน้อยนิด จะมีก็แต่ดวงตาอันร้อนรุ่มตระหนกทั้งสามคู่เขม้นมองผู้ลงมืออย่างขุ่นเคือง ลิ้วชอเนียมความจริงหันหลังให้กับเหล่าชาวยุทธจักรที่บุกเข้ามา แต่ทว่าร่างของกระบี่ผ่านนภาเพิ่งบรรลุถึงรัศมีสองวา โดยไม่ต้องหันกายกลับมา กระบี่ในมือของลิ้วชอเนียมก็สะบัดวูบ บังเกิดเสียงดังกระหึ่มปานมังกรคำรน เสียงปัง ดังสถานสะเทือนแก้วหู หลังจากนั้นเสียงตังตังดังถี่ยิบราวข้าวตอกแตก ท่ามกลางสะเก็ดประกายไฟแลบแปลบปลาบเจิดจ้าตา ดาบกระบี่อาวุธทั้งปวงที่จู่โจมเข้ามาต่างล้วนถูกปัดป่ายกระดอนออกไปจนหมดสิ้น ชาวยุทธจักรที่จู่โจมมาเหล่านั้นความจริงต่างล้วนทะนงตนว่าเป็นยอดฝีมือ แต่ทว่าหาคาดไม่ภายใต้การกลุ่มรุมจู่โจมยังถูกจอมกระบี่ทรงธรรมแห่งแคว้นจวกสยบไว้ได้ในกระบี่เดียว แม้อาวุธของพวกมันก็ยังถูกกระแทกจนหลุดร่วงจากมือ ต่างมีสีหน้าแตกตื่นตระหนกสุดแสน พากันล่าถอยออกไปสองสามก้าว ยามกระทันหันปากอ้าตาค้างไม่อาจเชื่อถือได้ กระบี่ผ่านนภายิ่งมีสีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นปั้นยากขบกรามแน่น กุมแขนข้างที่จับกระบี่เมื่อครู่ ง่ามนิ้วฉีกขาดมีโลหิตไหลซึมอย่างเสื่องซึมเศร้า มันที่เป็นประมุขหมู่บ้านกระบี่ผ่านนภาแห่งเมืองลิมอาน มีชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขานยิ่งเช่นเดียวกับหมู่บ้านหลิววสัน จำเดิมยังเข้าใจว่าเพลงกระบี่ผ่านนภาที่รวดเร็วฉับไวปานสายฟ้ายังพอจะจัดอยู่ในแนวหน้าของแผ่นดินกังน้ำนี้สามารถเปรียบเทียบกับเพลงกระบี่หลิววสันหมื่นเปลี่ยนแปลงของตระกูลหลิวได้ทว่าคิดไม่ถึง เมื่อครู่แม้จะร่วมมือกันกับเหล่ายอดฝีมือจำนวนนับสิบแล้ว ก็ยังถึงกับไม่ใช่คู่มือของจอมกระบี่ทรงธรรมแห่งแคว้นจวกเลย ลิวชอเนียมจิตใจสัตย์ซื่อเที่ยงธรรม แลเห็นพวกกระบี่ผ่านนภากระทำเรื่องไร้ยางอาย คิดอาศัยคนมากเข้ากลุ่มรุมทำร้ายนงครานโปรยบุปผาเช่นนี้ในใจอดบังเกิดโทสะประดังมาไม่ได้ แต่ทว่าฝ่ายหนึ่งเป็นชาวยุทธจักรที่อยู่ภายใต้การนำของตนอีกฝ่ายหนึ่ง ก็คือภรรยาและบุตร มันจึงได้แต่สะกดกลั้นกล้ำกลืน รั้งกระบี่คืนกลับ หันกายกลับไปเผชิญหน้ากับชาวยุทธจักรเหล่านั้นเค้นเสียงกล่าวอย่างเยือกเย็น ยุติเพียงเท่านี้เถิด กระบี่ผ่านนภาถูกกระแสเสียงของจอมกระบี่ทรงธรรมแห่งแคว้นจวกเรียกรั้งคืนกลับจากภวังค์ มันอดไม่ได้ต้องกล่าวถามตะกุกตะกัก ลิ้วเฮียท่านท่านปกป้องนางมารต่างเผ่าพันธุ์บริวารของศัตรูผู้นี้ด้วยเหตุผลใดนาง ลิ้วชอเนียม มีสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังขึ้นมา พลันสอดคำขึ้นนางไม่ใช่บริวารของศัตรู หยุดเล็กน้อยจึงได้เน้นเสียงกล่าวทีละคำ ขอกล่าวต่อท่านตามความจริง นางคือภรรยาของข้าพเจ้า นี่คือบุตรชายคนโตและบุตรชายคนเล็กของข้าพเจ้า กระบี่ผ่านนภาขมวดคิ้วมุ่น สตรีงามชาวจ้างที่เบื้องหน้าก็คือนงครานโปรยบุปผา นางมารผู้เป็นยอดฝีมือของอาณาจักรเทวมารอย่างแน่แท้ วาจาที่ลิ้วชอเนียมกล่าวไหนเลยเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ มันโพร่งว่า ลิ้วเฮีย ท่านคือประมุขหมู่บ้านหลิววสันต์สำนักนักศึกษาอันเลื่องชื่อแห่งแคว้นจวก วาจาของท่านไม่อาจกล่าวล้อเล่นได้ ลิ้วชอเนียมมีสีหน้าซีดเผือดไปในทันที ด้วยศักดิ์ศรีของมันถ้อยคำที่กล่าวคือเกียรติภูมิของหมู่บ้านหลิววสันต์ ตระกูลนักศึกษาที่ได้รับการยกย่องนับถือในยุทธจักร หากแต่ในความเป็นปุถุชนธรรมดาผู้หนึ่ง เพราะเพื่อรักษาชีวิตของบุตรภรรยา มาดว่าต้องกระทำสิ่งที่ละอายต่อบรรพชนแต่ทว่าก็ได้ตัดสินใจก้าวพลั้งพลาดไปแล้ว มันได้แต่สงบจิตใจอันพลุ่งพล่านสับสนกล่าวเสียงทุ้มหนัก หมู่บ้านหลิววสันต์มีสองสุดยอด หนึ่ง คือจัญญาศักดินาแปดคุณธรรม หนึ่งคือเพลงกระบี่ตระกูลหลิวหลิววสันต์หมื่นเปลี่ยนแปลง ทั้งสองนี้ไม่เคยแปลกปลอม วาจาข้าพเจ้าหลิวชอเนียม ก็เป็นเฉกเช่นกัน วาจาพอกล่าวไป นักศึกษาชุดเขียวที่เป็นบริวารมันทั้งสาม มีสีหน้าแปลเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ถ้อยคำนี้เท่ากับว่าได้อาศัยชื่อเสียงเกียรติภูมิอันสูงส่งยาวนานของหมู่บ้านหลิววสันต์มารับรอง ทั้งสามสบตากันวูบ ยามกระทันหันไม่ทราบสมควรตัดสินใจคัดค้านหรือสนับสนุน พ่อบ้านเรือนคืนปัญญากำเชือกถักเงื่อนสัมพันธ์ที่คล้องบนไหล่ซ้ายไว้แนบแน่น จนเส้นเอ็นบนหลังมือปูดโปน เชือกถักเส้นนี้คือสัญลักษณ์แห่งจรรยาศักดินาคุณธรรมทั้งแปดอันเป็นกฎระเบียบของตระกูล มันกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมสำรวม ในจรรยาศักดินาหัวใจแท้จริงคือเที่ยงตรงในหลักการ ศิษย์ชั้นอาวุโสทั้งสามของหมู่บ้านหลิววสันต์มาดว่ามีศักดิ์ศรีต่ำกว่าหลิวชอเนียม หากแต่ความประพฤติของผู้เป็นประมุขพวกมัน ยังเป็นสิ่งที่ผู้พิทักษ์กฎพึงตัดสินอย่างรอบคอบรัดกุม ทั้งมวลแสดงให้เห็นถึงกฎระเบียบอันเคร่งครัดของตระกูลนักศึกษาแห่งแคว้นจวกนี้ หัวหน้าตึกยั่งยืนสถาพรกลับกล่าวว่า อันธรรมชาติมนุษย์เมื่อถือกำเนิดล้วนดีงาม คุณรักล้วนคล้ายคลึงกัน เมื่อฝึกฝนจึงแตกต่าง ไม่ว่ามันกำเนิดเป็นบุคคลชนชั้นใด ก็หาสมควรถูกประหารโดยไร้ความผิด เรานักศึกษายากจะมิยืนหยัดอยู่ข้างเดียวกันกับหลักการนี้ได้ อันที่จริง พฤติกรรมไล่ล่าผลาญชีวิตอันโหดเหี้ยมอำมหิต ของเหล่าชาวยุทธจักรที่ผ่านมา นับว่าเป็นที่ขัดหูขวางตาของบรรดานักศึกษาเหล่านี้อยู่ตั้งแต่นานแล้ว หัวหน้าตึกพุทธตาล นับว่าเป็นผู้มีความทะนงอันแกร่งกร้าวนางกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง นงครานโปรยบุปผากับบุตรชาย จะอย่างไรก็นับเป็นคนของหมู่บ้านหลิววสันเรา ต่อให้มีโทษทันถึงชีวิตก็ต้องให้พวกเรานักศึกษาเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาด หากให้บุคคลอื่นมาเป็นผู้ตัดสินแล้ว ศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของนักศึกษาตระกูลหลิวยังจะดำรงอยู่อย่างไรได้ ในเมื่อหัวหน้าตึกยั่งยืนสถาพรและหัวหน้าตึกพุทธตาล ทั้งสองต่างแสดงท่าทีสนับสนุนให้ยืนหยัดอยู่ข้างเดียวกันกับประมุขของพวกมันเช่นนี้ พ่อบ้านเรือนคืนปัญญาจึงได้แต่ผงกศีรษะ พลางปลดกระบี่โบราณจากกลางหลังมาประคองไว้ที่เบื้องหน้าแล้วกล่าวขึ้นเสียงดังก้อง กระบี่นี้เรียกว่ากระบี่คืนปัญญา กระบี่นี้คือวินัยของนักศึกษาตระกูลหลิว กระบี่นี้คือประกาศสิทธิ์ของยุทธจักร วาจามันแช่มช้าเนิบนาบ แต่ทว่าทุกถ้อยคำเฉียบขาดสั่นขวัญสะเทือนจิต ผู้คนในยุทธจักรต่างล้วนยอมรับว่า เพลงกระบี่ตระกูลหลิวแห่งแคว้นจวกเป็นหนึ่งในแผ่นดิน นับแต่โบราณจวบปัจจุบันทั้งเหนือใต้ไร้ผู้ต่อต้าน ประมุขแห่งหมู่บ้านหลิววสันคนปัจจุบันจอมกระบี่ทรงธรรมแห่งแคว้นจวก ก็เป็นอัจฉริยะกระบี่ที่ยังไม่เคยพ่ายแพ้ต่อผู้ใดในการสับประยุทธ์ เหตุการณ์เบื้องหน้าเมื่อครู่ยิ่งนับเป็นข้อพิสูจน์อันเด่นชัดโดยไม่ต้องสงสัยอีก โปรดติดตามเรื่องราวของอาณาจักรเทวมารภาคหนึ่ง ดินแดนแห่งสวรรค์บนพิภพมนุษย์ เรื่องราวมิตรภาพความรัก บุญคุณความแค้น บนดินแดนแห่งสวรรค์บนพิภพมนุษย์ แชงกรีล่าได้ในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกรุณากด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ